พบกับผมอีสานปีนดอยพาเที่ยวครับผม นี้เราก็อยู่ที่ <coughs> ทางจะไปบ้านจีนยูนานนะครับผม <coughs> เราจะออกไปทางเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นทาง ชนบททางหมู่บ้านครับผมก็นี้ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวไทยใหญ่ ก็จะมีทุ่งไร่ทุ่งนา ไร่ข้าวโพด ไร่ทุ่งนาเขาก็เรียกภาษากะเหรี่ยงก็เรียกกี่คอครับผมกี่คอ ถ้าเป็นภาษา <coughs> ไทยก็เรียกทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าข้าวโพดเขาก็เรียกว่า บือเคครับผม ตลอบือเคครับผมไร่ข้าวโพด แปลว่าตลอบือเคของภาษากะเหรี่ยงนะครับผม นี้เราก็จะออกไปทางเส้นนี้นะครับผมทางก็เป็นทางซีเมนต์ครับผม ก็เป็นทางปูนซีเมนต์ก็จะเป็นทางเทคอนกรีต ทางเทคอนกรีตก็ทางก็ชาวบ้านก็ใช้สัญจรไปมาพอสมควร <coughs> นี่ครับทุ่งไร่ทุ่งนาสวยมากวิวทิวทัศน์สวยมากครับก็จะชมบรรยากาศไปนะครับผม ก็จะเป็นภูเขา ภูเขาก็จะเป็นภูเขาเป็นเขาเป็นดอยครับทางนี้ ถ้าภาษากะเหรี่ยงก็เขาก็เรียกว่ากระเจอ กะลอกระเจอเขาเรียกว่ากระเจอครับผมกระเจอก็คือภูเขาบนเขาบนดอยกระเจอ <coughs> กระเจอโค ภูเขา อันนี้ก็จะ ออกไปอีกเส้นหนึ่งครับผมเนี่ยเส้นนี้ ก็ ทางก็ ขับรถให้ระมัดระวังนะครับทางก็ <coughs> เป็นปูนเป็นซีเมนต์ครับผมเป็นซีเมนต์ทางคอนกรีตก็ <coughs> เป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อยครับผมก็ขรุขระนิดหน่อยก็ อันตรายครับผมขับเร็วไม่ได้เป็นทางในหมู่บ้านครับผม อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ตะลอบูเค ตะลอบูเค ไร่ข้าวโพดครับผมไร่ข้าวโพดข้างทาง ตะลอบูเคสวยมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าข้าวโพดครับผมเขาทำข้าวโพดกันช่วงนี้ ก็ใกล้จะถึง <coughs> ฤดูการเก็บเกี่ยวใกล้เข้ามาแล้วครับ ฤดูการเก็บเกี่ยวใกล้ถึงใกล้เข้ามาแล้วครับ อันนี้รถก็สวนกันลำบากมากเลยครับผมขนาด ทางมันเล็กครับต้องระมัดระวังสัญจรในทางเส้นนี้ครับทางมันเล็กทางแคบ รถสวนกันลำบากครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยว ขวา ออกไปทาง บ้านน้ำฮูครับบ้านน้ำฮูเราก็จะทะลุออกไปทางบ้านสันติชน สันติชนเราก็จะไปทางบ้านจีน บ้านจีนยูนาน บ้านจีนยูนานเดี๋ยวผมจะพาแวะชนเผ่าจีนยูนานนะครับพาแวะท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของ ชนเผ่าจีนยูนานครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้างวัดน้ำฮูครับผม ข้างวัดน้ำฮู เดี๋ยว เลี้ยวซ้าย ก็จะมีรถมา Oh no! ทางก็จะทุลักทุเลหน่อยนึงนะครับผม เพราะว่า ผมก็ถ่ายทำวิดีโอก็ ยากนิดนึงครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาขาจับกล้องมาด้วยครับ ผมก็ใช้โทรศัพท์ตามมีตามเกิดแล้วครับผมช่วงนี้วินาทีนี้ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจีนยูนานเลยนะครับผม